ครับเดี๋ยวนะหลังจากที่ ตู้พระธรรมเดินไปด้านหน้าสามเณรก็เดินตามตู้พระธรรมนะครับ เดี๋ยว ผู้ที่ถือพานอยู่หลังนะครับอยู่หลัง คือหลังคนถือลูกถือตะเกียง คนถือลูกถือตะเกียงมาแล้ว นะ ว่าจะถือ เดี๋ยวว่าอย่าเพิ่งโรยนะนาคี วันนี้ญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากเพชรบูรณ์ก็ดี หรือจังหวัดอื่นๆนะก็ดีหรือว่าพี่น้องชาว ตำบลวันยาวครับหมู่4หมู่3หมู่6หมู่2เนาะที่คุ้นเคยกับทางเจ้าภาพ นะครับ วันนี้คุณแม่ของผู้วายชนก็ เดินทาง มาร่วม ครับก็ เดินมาเลยครับเรียนเชิญฮะตู้พระธรรมไปนู่นเลยครับ ตรงเนนนะฮะตรงเนนเลยครับเดี๋ยวเอาจูงมา เดินมาคนถือธูปเดินมาเลยครับลูดมาเรื่อยๆลูดมาเอารับคนที่อยู่หลังรับเลยครับ ลูดไปเรื่อยๆเนนเดินตามนู่นครับตู้พระธรรมเดี๋ยวนั่นมาครับเอาม้วนปล่อยเลยครับปล่อยไปเรื่อยนะครับ ผู้ที่เข้า นะขบวนนะครับนะโยงหน้าหีบศพครับรับภูษาโยงเลยครับหงายมือหงายมือนะจับภูษาโยงแล้วหงายมือ ปล่อยได้อีกครับเยอะปล่อยอีกครับท่านครับปล่อยอีกครับลูดไปเรื่อยๆครับ คนเยอะด้านหลังคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มนั่น นะ รอสักพักนะฮะรอสักพักอย่าจับตึงนะครับอย่าจับตึงขยับไปปล่อยหมดหรือยังได้ปล่อยหมดหรือยังครับ ได้สินปล่อยหมดแล้วเนาะขยับไปเรื่อยครับขยับมา เรื่อยๆนะครับลูดมาเรื่อยๆนะฮะอยู่ซ้ายขวาได้เลย ครับการเกิดแก่เจ็บตายนะก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะของมนุษย์ทั้งหลาย หรือสัตว์โลกที่อยู่บนโลกใบนี้ ครับ เพราะฉะนั้นคุณพระท่านได้ กล่าวไว้ว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น นะไม่มีใครหนีพ้นได้นะเพราะทุกคนมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย นะวายสังขารครับเพราะนั้น ผู้ที่มีสุขภาพดีเนาะก็จะมีอายุยืนยาวนาน เพราะนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพกัน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ นะครับ คนเราไม่แน่นอนเนาะผู้สูงอายุ อาจจะมีอายุยืนยาวนานนะแต่ คนรุ่นลูกก็อาจจะไปก่อน นะครับนี่เป็นสัจธรรมชีวิตของมนุษย์ ถ่ายคนเชียร์หน่อย นะครับก็อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะร่างของผู้เสียชีวิต นะก็จะถูกเผาไหม้นะ กลับไปเป็นธาตุทั้งสี่นะครับกลับสู่ธรรมชาติธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ นะ ครับสลายร่างนะเพราะนั้น ความโศกเศร้า เสียใจนะ โดยเฉพาะผู้ที่เป็น ครอบครัวหรือภรรยาหรือลูกหลาน นะก็เป็นเรื่อง ธรรมชาติ นะครับ เพราะคนเรามีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนะ วันนี้พวกเราทุกท่านได้ทำหน้าที่ ที่ดี นะครับส่งผู้วายชน นะให้ ไปสู่ สวรรค์นะด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศล นะเพื่อให้ผู้วายชนนั้นได้นำ เสบียงบุญนะไปในสัมปรายภพเบื้องหน้าครับ ครับสามเณรขึ้นข้างบนเลยครับ ขึ้นเลยครับ ครับก็เรียนเชิญนะญาติพี่น้องลูกทานนะขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ พี่น้องทุกท่าน นะขึ้นไปด้านบนเลยนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติก็เรียนเชิญนะฮะนั่ง เก้าอี้ตามอัธยาศัยนะครับนะครับก็ต้องขอบคุณแทนเจ้าภาพ นะที่ทุกท่านเนาะได้ไปร่วมส่ง นะผู้วายชน นะเป็นวาระสุดท้ายนะครับเป็นวาระสุดท้าย นะอีกสักครู่ก็จะมีพิธีนะด้านบนนะครับ
ข้างบนมีเก้าอี้ให้เณรนั่งถึง7ตัวไหม ไม่นับรวมกับพระที่จะขึ้นไป4รูปนะ7กับ4รวม11ตัว โยมช่วยยกเก้าอี้ให้เณรนิดหนึ่ง เอาขึ้นไปอีกแค่3ตรงเชิงบันไดมี4แล้ว แล้วแต่อัธยาศัยเลย เอาขึ้นไปอีก2เป็น7
วันนี้ลูกทานเยอะแต่ไม่มีสลากนะครับไม่ต้องแกะเนาะเอาไปแกะที่บ้านนะ ผู้วายชนเหลือพี่น้องกี่คนเนี่ย พี่น้องเหลือกี่คนเนี่ย ของผู้ตายคนตาย มีพี่น้อง
มีหลายคนอยู่
หลายคนนะ9 คนนะครอบครัวเขามี9 คนเหลือ
คนก็เหลือ 4 คน
4 5ไหม ครับนี่ ลูกหลาน นะครับ เอาปิดประตูซ้ายขวาครับเอามารวมกันมายืนเดี๋ยว คุณลุงเขาจะนำกล่าวนะฮะ ขอบคุณ เทพ เหมนัสนะครับหรือเจเล็กวัฒนา ยืนข้างโน้นยืนข้างโน้นไปแล้วต่องโน้นต่อง สาธุอย่าเพิ่งโยนนะอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยนไปตั้งด้านหน้าก่อนไปยืนด้านหน้า แล้วเดี๋ยวกำโยนข้างหลังหนึ่งกำทุกถาดนะครับ หนูไปข้างนู้นหนูไปข้างนู้นหนูไปข้างนู้น กระจายให้ทั่วโยนกลับหลังนะหนึ่งกำมือเอาหนึ่งสองสามนะครับโยนไปข้างหน้า ค่อยๆโยนไม่ต้องรีบตรงไหนไม่มีเราโยนตรงนั้นไม่ต้องรีบช้าๆ เอาโยนหลังบ้างโยนหลังบ้างให้คนยกบ้างเนาะแบ่งกัน นะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่าน โยนตรงไหนที่ นะครับ ที่ว่างๆไม่ต้องรีบโยนฮะเพราะคนแย่งนั้นเยอะมาก กระจายกระจายกัน เห็นไหม ระวังทับคนแก่นะฮะ <laughs>
ไม่ได้ตั้งใจอยากให้ได้
อยากให้ได้ทุกคนเนาะ อยากให้ได้ทุกคนเจ้าภาพบอก ก็ ขอบคุณนะฮะอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนด้วยนะขอบคุณทุกท่านเนาะที่รับลูกทานกัน นะนี่คือประเพณี นะของ เราชาวตำบลบันยาวนะครับนะโยนการโยนลูกทานนั้น นะแต่บางวัดเขาก็โยนหลังจากที่พระสวดหน้าไฟเสร็จแล้วเนาะ บางวัดก็โยนให้โยนก่อน เพราะฉะนั้นถ้าโยนทีหลังเนี่ยคนจะอยู่ฟังพระเยอะ <laughs> นะฮะ วัดซึ่งล่างเขาจะโยนก่อนโยนทีหลังสุดนะ นั้นคนนั่งฟังพระกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย รถที่จะเอารูปกลับบ้านครับเอารถมาจอดเลยครับ ใครที่ขับรถ นะที่จะส่งรูปกลับบ้านเนาะเอารถมาจอดบนถนนปูนเลยนะครับอย่าลงมาข้างล่าง
ทุกคนได้เป็นพยานผมด้วยนะครับ ถ้าเขามีชีวิตอยู่ ถ้าเราเป็นผัวเมียกันได้จดทะเบียนสมรสเขาได้จดทะเบียนกันไม่ได้จดทะเบียนกัน แต่เขาก็เป็นผัวเมียกันตามถูกต้อง เขาเรียกวันสุดท้ายวันสุดท้ายก็ต้องหย่าขาดกันไป ทีนี้เขาอยู่ตรงนี้ก็จะมีผัวมีเมียแล้วแต่เขา นี่เขาไปอยู่เมืองเขาจะมีเมียมีเมียแล้วแต่เขา และอย่างหนึ่ง พี่น้องทุกคนนะครับ ห้ามเรียกพี่น้องทุกคนห้ามเรียกห้ามอะไรเลยนะ ไม่ว่าอยู่บ้านอะไรแล้วแต่ ทำอะไรแล้วแต่ไม่ต้องเรียก นายเอกเลยนะไม่ต้องเรียกเลยนะเขาตายไปแล้วอย่าไปหลอกไปหลอนกัน แต่เฮ้ยเอกมาเว้ยเฮ้ยมึงระวังอย่าหลอกไปหลอน ไม่ใช่ของสนุก ไม่ใช่หนังละครไม่ใช่หนังละครละครเป็นของดีครับอย่าทำเล่นกันนะครับ นางเทวีกุศมาขออย่าขาดกับนายเอกสีใสตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บอกด้วย ไม่ต้องห่วงอะไร เมื่อตายเรียบร้อยแล้ว
ส่งนะฮะส่งเป็นวาระสุดท้ายจับที่โลงเลยครับ เนนเข้าไปข้างในอีกเนนเข้าไปข้างในสองข้างเลยเนนอยู่สองข้าง เนนอยู่สองข้าง
อยากรู้ว่าจะการของยังไงครับ
เรียนเชิญครับใครส่งจับต่อๆกันเลย
เอาไปแล้ว อาจารย์ บอกให้ด้วยนะใน ครับ
เอกสีใสไปสู่สวรรค์นิพพานข้างหน้า
เมื่อคนเดียวเมื่ออันนี้แต่เรา
เนรทำหน้าที่
เช้าเราค่อยเอาลูกกลับไป อุตรดิตถ์
มนต์พระพุทธเจ้าครับ
เพชรบูรณ์ลงจากเนาะ เดี๋ยวญาติพี่น้องมาจากเพชรบูรณ์จะกลับกันนี่เลยเปล่ายังเนี่ยนะ
ไม่ค่ะยังไม่กลับค่ะ
เก็บกระดูกเท้าก่อนเนาะ
ค่ะเก็บดูก่อนค่ะ
เก็บดูเก็บไปแล้วค่อยเราเอาค่อยเชิญจะไปบ้าน
ค่ะ
คนนี้อยู่ที่นี่ก่อน
ค่ะ
แล้วคืนนี้จะนอนอยู่ด้วยไหม
หนู
เดี๋ยวถามน้องก่อน
ถ่ายอันนี้สต็อกให้หนูไปยืนตรงนู้นดิ
แล้วจะนอนบ้านไหนหรือจะนอน
ถ่ายคนญาติพี่น้องเรามั่ง
นอนบ้านก็ได้มั้งค่ะลองถามน้องก่อน
แล้วมัน
จะนอนที่นี่หรือนอนบ้าน
นอนบ้านเนาะ
นอน นอนบ้าน
ไปนอนนี่ไม่ได้เจ๊ เดี๋ยวถ้าเบิดไปพูดแล้วผีเป็นตูด
อ๋อ มาขนาดนี้ได้ไม่กลัวแล้ว เนาะนั่นเนนเนาะ
เนนก็ยังไม่สึกเนนอ่ะสึกไม่ได้เพราะหลวงพ่อมาอยู่หลวงพ่อมาอยู่อายุ
เออเนนก็ยังไม่สึก เนนก็นอนวัดเหรอ
นอนวัด2 คืน
โอ้โห สุดยอดนอนวัด
ตาเรียกเลยนอนไว้2 คืน
ตาเหลียกเลย ไม่กลัวไม่กลัว17 17 วงศาคณาญาติ17อันนี้หลาน
เลยอันนี้เป็นอะไร
ค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ
เลย
ค่ะพ่อเป็นหลานปู่
อืม
แล้วก็แบ่ง ที่นาให้แบ่งที่บ้านให้
อืมอืม
พ่อเป็นลูกกำพร้าไง
อ๋อ กล่าวขอบคุณนะที่มาจากเพชรบูรณ์อ่ะกล่าวขอบคุณทุกท่านเลย
ขอบคุณทุกๆคน ทุกท่าน
ที่มาจาก
ที่มาจากเพชรบูรณ์และที่นี่ก็ดี
อืม ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
นี่รู้สึกจะเป็นน้ำฝนหรือเปล่าคะ
น้ำฝนนะ
ร่วงลงจาก
ใช่ หยดมา
รู้จักหมด
นี่ยังมาบ่บดเด้
เขารู้จักเบิดแต่เขาบ่ห้ามเพราะหยังเพราะย้านเขาบ่รู้จักเรา เพราะเราคนไม่ อยากพูด
พี่ชายก็ไปพี่ชายก็ไป พี่ชายมาทีหลังคนนี้
ลงบันได กล่าวขอบคุณหน่อยดิขอบคุณแขกผู้มีเกียรติขอบคุณนะ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาช่วยงานนะครับขอบคุณครับ
ทดสอบ
เอาบุหรี่ออกก่อนสิพี่
จังจร พี่ชายใช่ไหม มีพี่น้องกี่คนอ่ะ
พี่น้อง9
9 คนตอนนี้เหลือ
เหลือตอนนี้เหลือ4
4 คนนะ
ครับ
โอ้ คนนี้คนตายเป็นคนที่เท่าไหร่
คน ที่8
คนที่8น้องอ่ะ
น้อง
น้องรองจากน้องอีกคนนึง คนสุดท้องผู้หญิงผู้ชาย
คนสุดท้องคือผู้หญิงน้องผู้หญิงเอา
อ๋อน้องผู้หญิงเนาะ
ลูกไป
ผัดกันกับ
คุณแม่ก็ยังอยู่เนาะ
อยู่ครับแม่อยู่
คุณแม่อะไรคุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่ตาลสีใส
แม่ตาล
ครับ
เคยไปทอดพระป่าวัดอะไรนะ
วัดห้วยลานใต้
ห้วยลานใต้เนาะ ตำบลชาวพี่น้องชาวตำบลมันยาวไปทอดพระป่า ครับผมยังก็ไปด้วยนะ <laughs> โอเค อะไร ทำไม เนงให้ซื้อพรุ่งนี้ วันนี้ให้นอนวัดอีก2 คืน พระไม่อยู่
ตอนนี้ก็ขึ้นไปเลย
เสร็จพิธีครับเรียบร้อยครับขอบคุณนะครับ
ขึ้นมาไหนมาจากเพชรบูรณ์เปล่า อยู่นี่นะ
ครับก็นมัสการพระคุณเจ้า4 รูปนะฮะ ครับพิธีก็เหลือแต่เก็บกระดูกนะครับในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับพรุ่งนี้เช้า สามเณรแถวก่อนฮะถ่ายภาพตรงนี้ก่อนครับเอาญาติพี่น้องถ่ายรูปกับเณรอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงมาถ่ายรูปรวมนะยืนตรงนี้นะครับ โอเคเอาถ่ายกับเณรก่อนขึ้นมา ถ่ายทั้งหมดเลยครับเรียนเชิญครับทุกท่านทุกท่านเลยครับญาติพี่น้องไป
อาญาติพี่น้องรวมญาติกันเลยครับเข้าไปเลย
รวมญาติกันเลยครับ รวมญาติเลยนะ
มารวมญาติเลยเข้าไปเข้าไปเลย
ทุกคนเข้าไปทุกคนเข้าไปรวมญาติ
อาญาพี่น้องอาญาพี่น้องเข้าไปเลยครับมาจากเพชรบูรณ์นะครับเข้าไปเลยครับ
ครับเรียนเชิญนะเนาะ เป็นภาพ
อาพี่น้องรวมญาติเลยครับ
โยมขึ้นมาถ่ายรูปกันในสักครู่หนึ่งเนาะ
คุณแม่ขึ้นมาถ่ายรูปเลยครับ
นะครับเดี๋ยวจำเป็นจะต้องเก็บเครื่องเสียงแล้วเพราะเดี๋ยวต้อง ไม่ได้เครื่องเสียงไม่อยู่วัด4 วันนะ งดใช้ยาวเลย4 วันติด
ครับ
ทั้งคนทำทั้งเครื่องเสียงไม่อยู่วัดทั้งคู่
ได้ไหมลูกได้ไหมได้ไหมยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ท่านเลขาครับ
ครับ
มีเวลาอีก5 นาทีเดี๋ยวผมขอเก็บก่อน
ได้ครับเก็บเลยครับ ผมเสร็จแล้ว มองกล้องนะ1 2 3พร้อมไหมโอเคเรียบร้อยครับอ้าวขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยนะนี่เป็นรูปสุดท้ายเนาะในการประชุมเพลิงนายเอกศรีใส นะครับ มีพี่น้องทั้งหมด9 คนเนาะก็เหลือ4 คนนะ โอเคขอบคุณมาก ครับสำหรับการประชุมเพลิงฮะนายเอกหรือหมอนสีใสก็เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ นี่ก็ผมเรือตรีวิสัยวิมานทองครับ ข้าราชการบำนาญกองทัพเรือครับก็ต้องขอยุติเพียงเท่านี้ครับวันนี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ 262มาจากไหนเพชรบูรณ์เนี่ย ฮะเหรอ โอเค พี่สาวคนโตนี่นะโอ้ โห ลูกพี่ชายไม่ได้มาใช่ไหมอันหลานก็ไปด้วยเดี๋ยวหนูก็ไปนั่งเลยมา ยืนข้างๆไปยืนข้างเนี่ยไปยืนตรงนั้นยืนนะยืนข้างเนาะ ยืนกับย่าพุทธหน่อยย่าพุทธยายพุทธเนาะ มองกล้องนี่ นะ สำเร็จแล้วเนาะวันนี้เนาะงาน เราก็ทำอย่างสมเกียรติแล้วพี่เนาะครับ คุณนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ เพชรบูรณ์นะวัดอะไรอ่ะ เหนืออะไรใต้นะ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ นะคุณแม่เนาะสำเร็จแล้วเนาะ งานประชุมเพลิงลูกชาย ครับดูนี้คุณแม่อายุยืนจัง ลูกชายไปก่อน เขาไปสบายแล้วเนาะ สิ แล้วครับโอ้ คนที่ห้านะ ครับผม อ๋อ นี่ช่างจรช่างจร ช่างจร